วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตากได้ทำโครงการฝึกอาชีพเกษตรกรรมแก่เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โดยการให้ความรู้ด้านอาชีพเกษตรกรรมแก่กลุ่มเป้าหมาย ผ่านศูนย์การเรียนรู้ด้านอาชีพเกษตรกรรมของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของชุมชนอย่างมั่นคงและยั่งยืน
โครงการศูนย์ฝึกอาชีพด้านเกษตรกรรมให้กับประชาชนชายแดนโดยใช้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเป็นฐานนะครับ เป็นโครงการที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ทรงมีดำริตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงอยู่ในพื้นที่โดยที่ไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานไปประกอบอาชีพในเมือง ดังนั้นเนี่ยวิทยาลัยเกษตรวิทยาตากโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเนี่ยได้สนับสนุนให้วิทยาลัยเกษตรวิทยาตากเนี่ยมาจัดการฝึกอบรมอาชีพด้านเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพสำคัญ เนื่องจากเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการกินการอยู่ของประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้เขาสามารถประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมอย่างมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีรายได้ที่เลี้ยงตนเองและครอบครัวให้อยู่ได้ในพื้นที่ไม่ต้องไปละทิ้งถิ่นฐาน หรือไปบุกรุกทำลายป่าในการที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตมากขึ้น ของเราจะไปสร้างเรื่องคุณภาพเป็นหลักครับทำน้อยได้มาก ประชาชนก็จะมีรายได้มั่นคงอยู่ในพื้นที่ไม่ละทิ้งถิ่นฐานครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้มาฝึกอบรมเรื่องของการปลูกมะละกอให้กับประชาชนที่อยู่ชายแดนบ้านเลอตอได้นำความรู้ด้านอาชีพนะครับคำว่าด้านอาชีพเนี่ยหมายถึงตั้งแต่การปลูกการแปรรูปและการจำหน่ายคิดต้นทุนการผลิตต่างๆ เป็นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดที่เขาเคยเป็นเคยอยู่ก็คือว่าอย่างเช่นเขาเคยทำการเกษตรแบบดั้งเดิม คือปลูกไปโดยที่ไม่คำนึงคุณภาพ ปลูกแล้วจะได้อะไรก็ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวิธีคิดก็คือว่าในการทำเกษตรแบบคุณภาพ รวมทั้งมีรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวสำหรับในการดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้อย่างต่อเนื่องตลอดไป ไม่ต้องมีการอพยพทิ้งถิ่นฐานต่อไปในอนาคตครับ การอบรมในครั้งนี้นะครับสำหรับโรงเรียนบ้านเรือตอเนี่ยในนามของวิทยาลัยเกษตรวิทยาตากเนี่ยเราได้อบรมเรื่องด้านนี้ให้กับบ้านเรือตอเนี่ยเป็นครั้งแรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิทยาลัยเกษตรวิทยาตากของเราโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้ทำที่โรงเรียนตชดบ้านหม่องกัวกับโรงเรียนตชดบ้านตีนดอยเรียบร้อยแล้วในระยะที่ 1 ซึ่งขณะนี้ประชาชนก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความสนใจในการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้เนี่ยจะได้นำคณะผู้สื่อข่าวได้ไปเยี่ยมชมการดำเนินงานในระยะที่ 1 ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตีนดอยเขาเลี้ยงเป็ดเขาปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยครับเห็นผลในระยะที่ 1 เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ประชาชนสนใจมากครับผม วิทยาลัยเกษตรวิทยาตากของเราเนี่ยอยู่ไกลพื้นที่นะครับเราก็เลยใช้ความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งเราเคยทำงานร่วมกับโรงเรียนตชดมาเป็นฐาน คล้ายๆกับว่าเราสร้างวิทยาลัยเกษตรในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อให้พี่น้องประชาชนมาเรียนรู้ครับผม
ครับในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดนะครับที่เราได้ดำเนินการติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าเซลล์แสงอาทิตย์นะครับซึ่งเราเห็นว่าในโครงการหลวงเนี่ยกำลังการผลิตที่ในการข้อมูลต่างๆมีแค่300 วัตต์นะครับซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้งานของโครงการเลย เราจึงได้มีโครงการของอาชีวะเราให้วิทยาลัยเทคนิคแม่สอดได้มารับผิดชอบในการติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มเติม ซึ่งกำลังการผลิตเราที่เราวางออกแบบไว้นะครับในอัตราการผลิตอยู่ที่ 5,000 วัตต์ซึ่งมีทั้งหมด 18 แผง แล้วก็ทำให้ระบบกระแสไฟฟ้าที่เรามาติดตั้งและผลิตไปได้เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วยังมีกระแสไฟฟ้าที่ยังเหลือเฟือที่ใช้ได้อีกนะซึ่งเป็นผลดีกับโครงการด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นส่วนของนักเรียนนักศึกษาเราเองที่ได้นำความรู้แล้วก็จากการเรียนการสอนเนี่ยมาเป็นนักศึกษาจิตอาสาที่เข้ามาในโครงการนะครับแล้วก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถของเขานะครับไม่ให้เกิดประโยชน์นะครับได้เรียนรู้จริงนะครับจากตำราและได้ลงปฏิบัติงานจริงด้วยนะครับ